อืม
อืม อุ้ย
เฮ้ยผมว่าไง
<laughs> ไปส่องเยอะเรียบร้อยเลยพี่
โอ้
เกิดอะไรขึ้น
เออเออเราตุ่มแตกแล้วเว้ย
ทำไมกูไม่เลือกไฟ
อุ้ย
นี่
พี่ฟ้าไฟไหม้พี่ฟ้า
อืมอืม อืมเอาไปไม่เอาไอ้ที่โธ่
โอ้ยเหี้ย
ผมดูพี่อยู่
ลมแรงมาก
ใช่เฮ้ยกูว่า
เฮ้ย นั่น
ไปแล้วเหี้ย
เฮ้ย
อุ้ย
น่า
ไหนวะ
น่าจะเช็คให้รอบคอบซะก่อน ไปแล้วไง
เอาลงมาตายแล้วเหรอ
จบสิ้นแล้ว ผมโดนบุรุษนิรนามยิงตาย
อุ้ย
เหี้ย
ต่อยค้าง
ไปเลย
มันก็ถ่วงเวลาให้เนาะมึงก็ไม่ไป
ไอ้ยปากนี่เหี้ยพูดอะไรวะ
ยิงเลย
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกระโดดลงมายิงเลย
ไอ้เหี้ย
จบ
กูไม่ได้บอกไง
จบเลย
โอ้ยเหี้ยตายก็ไม่ต้องพูดดิวะ ดูแบบเฉยๆอะไอ้เหี้ยเข้าใจป่ะ
อะไรวะ
เอา
ไอ้เหี้ย
เอาได้ยัง
อะไรอ่ะ
<chuckles> ที่โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ๊ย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 
ไม่ได้ละไม่เจ็บเจ็บ
นั่นไงนี่ไงคุณขโมยปืนผมทำไม
<chuckles> ไม่ได้ยิงนะสักเม็ด <laughs>
โอ้โหเหี้ยโดนผลักวะสัตว์
เฮ้ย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 เบาเว้ยเบาเว้ย
โอ้ยไม่โดนนี่
เบาเว้ยเบาเว้ย
เอ้ย30 วิ30 วิ
ไปฟาจริงไงพี่ผมได้เออ
เนี่ย
อ้าว
อืม
ไอ้เหี้ยไอ้ตายจะได้มองไม่เห็น
อุ้ยโย
โอ้ย
เอ้ามาจากไหนเนี่ยเรากระสุนเข้าทาง
โย
หกกบาล
โอ้ โอ้
อุ้ย
โอ้ ไหนวะ
วะ
อุ้ยเฮ้ยกังวล กูโดนอีกแล้ว
ไม่นะ
ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาพี่อีก20 วิเท่านั้น
โอ้ยเหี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 ้ย
เออ
โอเค
เฮ้ยเดียวอ่ะ เฮ้ยเหี้ย กู หายไปไหนวะชื่อมันโถ่เอ้ย ไอ้เหี้ย
กูไม่ได้แล้ว
<chuckles>
มีฟ้าละ
ไม่
พี่จะ
โอ้ย
ไม่งอย่างเหี้ยเลยสัตว์ไอ้กูแบบเมื่อกี้เหมือนใครถามว่าใครหายไปไหนสักอย่างกูแบบไอ้เชี่ยไปไหนวะ
ไอ้เหี้ย มุมแม่งดีจัดๆอะ
อืม
เฮ้ยผม
เอาว้าวเอาเปล่า
ว้ายเอ
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเป้ล่า
ย
ผมรู้ว่าคุณหิวกระสุนแต่พี
แม่ง
เอ๊
จี
ยิงใคร
กระสุน
ทีละคน
ป้า
เริ่ม เอาอีกแล้วเหรอ
แน่นอน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
พี่ป้าพี่ป้านี่นี่นี่
ป้า
ยังไง
ออกมาสิป้า
ทักทายพี่เฮลโล
เออเอาไปป้า
โอ้ เต็มหน้าเลยเหี้ย
อะไรยืน
โอ้
เรียบร้อย
เออ
ป้าใจเย็นๆพี่ใจเย็น
เหี้ย
โอ้โหใจเย็นได้ไง
ไป
ไล่ไปก่อนไล่ไปก่อน
ยิงยิงกด
เวลาไว้
ไล่ไปไล่ไปไล่ไปเออ
ยิงกด
เออ
การเวลาไว้
ๆอะไรวะ
ยิงกดดันยิงกดดัน
ป้าดูเอาได้ไหม
เดียว
เออเดียวเออ
โอ้ย
ตัว
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
ตาบอดได้เหี้ย
เงียบ เงียบ
ให้มีคนขึ้นบนข้างบน
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยอ้าว ตัวหนึ่ง
โอ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยยิงดิยิงแล้ว
เอาแล้วไง ว้ายเฮ้ยคน
โอ้โห
สัตว์ คนมี
เฮ้ย
ไม่ทัน
มันขึ้นรถไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้ไม่ได้
แสบตาซะมึง
เหี้ย เออเออ
ไอ้เหี้ยโอ้หลังคาอีกแล้ว
อยากเป็นไฟ
อุ้ย
อุ้ย
เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
เอาโอ้ยทำไมมันด่าเต็มคำจังวะ
เฮ้ยให้ออกก่อน
อืม
เหี้ยโอ้ยโหข้างหลัง
เฮ้ยโอ้คุณฆ่า พี่น้องกูน้องๆกูได้อย่างไรฮะคุณพระ เป็นสไปเดอร์แมน
ลองนะ
บ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
เหี้ยไม่โดนไม่ทัน
โอ้ ไอ้แย่
อ้าว
เอ้ยเดี๋ยวหมดกันพี่ยิงแล้ว
หาย
ไอ้วอนโอ
เออ้
ย
สวย
ไม่เห็นไม่เห็น
ไอ้ เอ้ยเอาวะยิงเออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเลี้ยวไม่ได้
เอาวะเอาวะ
บอกไปแล้ว
หวี โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
หาย
โคแตก
อยู่ในนี้หรอวะ
โดนไหนมาเนี่ย
เหี้ยโอ้ย
โอ้บนบนบน
โอ้โหสาดลงมา
อ่ะ แวแผนรอด
ได้อยู่ได้อยู่
อะไรกันวะ
เฮียจบละบิลเลต100%แมวกู
ตุยละนี่
อุ้ย อุ้ย
เอาอะคู่นี้
เหี้ย
โหอย่างเดือด
ว้า
อุ้ย
เขาบันเทิงดีจริงเลยคุณโจรคนนี้
อืม
โอ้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 
พี่ตะตุ่มพี่ตะตุ่มตะตุ่ม
โอ้ โอ้
จ๋าจ้า
ขยันซูมจังเลย หลังคาไม่มีบินโดรนแล้ว
เฮ้ยคนละ game
บินโดรนเลยเหรอ
อุ้ยไอ้สัสอยู่ตรงนี้นี่เอง
บอกอยู่ไอ้เหี้ยอยู่ทั้งพี่ทั้งน้องไอ้สัตว์
โอ้โห
อยู่
เอาไปบ้าน
โอ้ย
ไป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 
พี่ปามาพี่ปามาหากู
ไอ้เหี้ยอยู่ทั้งพี่ทั้งน้อง
เออ
ไอ้สัตว์
รอด
อืม
หลังคาหลังคาหลังคา
ไหนวะเนี่ย
อืม
ก่อน
อืม
ยัง
ไม่
เสียง
โอ้ย ตกใจ
นิดเดียว
ลงสบาย
โอ้ยเจ็บไอ้เหี้ย
เหี้ยเฮ้ยมีนี่หว่าไอ้เหี้ย
มาแล้ว
โอ้ยหมดหมดหมดกัน
หยิบมาหยิบมา
อีกนิดเดียวเองอะไม่น่ารีบลงมาเลยพี่แมวจะเดินมาอยู่แล้ว
ใช่ไงกูบอก
หยิบมาหยิบมา
เชื่อ
ได้ไง
เชื่อตกใจ
ไปแล้วไปแล้วกูวิ่ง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  ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้วมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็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 ว
ไอ้เชี่ยพี่แมวมาตอนไหนวะไอ้เหี้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ทันหรอกไม่ทันไม่ทันไม่ทันอีกนิดเดียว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 
กระโดดด้วยกระโดดด้วยกระโดดอีกกระโดดอีก
อุ๊ยมันไกลเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ดื้อด้านซะด้วย
เหี้ย
อย่าตลกอ่ะ
ตลกตลกตลกคาเฟ่
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวก็ปิดเดี๋ยวก็เปิด
ไป
เฮ้ย เอ้ยอยู่ตรงประตูระวัง
โอ้
อ้าวชิบหายแล้ว
เราจับกล้อง
อ้าว โอ้ย
โอ้โห
ตอนนี้
โอ้โห
โอ้ระยะนั้นเลยเหรอ
ตอนนี้ฟังเสียงก็
เห็นพี่ละ พี่เห็นผมยัง
ดุย
ยังเลยโอ้ย
เห็นจริงด้วยไอ้สัตว์อ้า
เรียบร้อย
เออไตแตก
ไอ้เหี้ย
ก็
มึงจะฆ่ากูวะ
โอ้ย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 
ผมมานะมานะมาคนนึง
โอ้ย
พี่เพื่อนจะฆ่าผม
ปืนสั้น
ใครฆ่า
ย่อยแม่ง
เอา
อ้าวอ้าวเดี๋ยวภูมิเหรอสวัสดีครับ
พี่โดนว่ะ
ไปดิ
ผมนี่ถึงก็ตายแล้ว
กูสู้ๆเว้ยกูสู้
เออภูมิโตเอ้ยโอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
้
เอา
หันมาทางนี้
โอ้ย
เอ้ยมัน
ด้วย
เออลูกยี่เปลี่ยนเอามีดแทงอยู่ ไปเลย
ช่วยด้วยโอ้ย
เออโอ้ยโอ้ย
เนี่ย
ออกกำลังกายห้าท่าโดนตบ
อะไรนะ ใช่ไอสัตว์ กระโดดตบท่านึงไง
เฮ้ยเป็น
ครั้ง
แหม
ไอออยออยออยกูถามเลยดิ
ว่า
มึงเคยลงซัมเมอร์ปะ
ซัมเมอร์เหรอโอ้กูโดนเลยซัมเมอร์เนี่ยฝึกงานไง
เออปกติเกรดซัมเมอร์นี่จะออก
ไอ้วิ่ง
ก่อนเปิดเทอมหรือ
สั่นว่ะ
ไม่กระโดดซ้ายขวาหน่อยวะ
อะไรนะตัวใหญ่
ไอสัตว์กูถามไงเพราะกูว่ามันต้องส่งก่อนเกรดออกแล้ววันที่15พรุ่งนี้มันเปิดเทอมแล้วกูแบบไอ้เหี้ยกูลืม
อะไรของพี่ กูผ่านไปแล้ว
มึงคะ
วิชาพละอยู่เนาะ
มึงไม่เหมือนกันเว้ยพละตอนนั้นมันตอนไหน
ไง
ไอ้สัตว์
ซะเลย
กูฟังไม่ได้ยินใครทั้งเลยมึงไปคุยกันที่อื่นไหม
โทษ
เอ็กซ์ไซส์กันชั้นล่างนู่น
หนูยังอยู่ฟังพี่นะหนูแบบฮะ
นี่รอดไปได้ไง เหี้ย รอดไปได้ไง
โอเคเดี๋ยวดู
มาริโอ
ไอ้เหี้ยเกือบไปแล้วแม่ง โอ้โห
โอ้โหมาเป็นดงบังเลย
เฮ้ย
มึงเก่ง
เด้งเด้ง
คนลุก
อิวจ้า
เน้นอาหารการ
ฝึกวันดีฝึกวันดีตำรวจฟังเราอ่ะ
ไม่มีแล้วละมั้ง
เลยกับพี่
ไปกันดีกว่า
ผมตายแน่ๆผมดูทรงแล้ว
พูดเกินไป
อยู่ตรงบล็อกเลสเนอร์
นี่ไงโอ้โห
ต้องบอกเลย
นี่ไงกูว่าต้องอยู่บนบล็อกเลสเนอร์แน่ๆนี่อันตราย
นี่ศพใครเนี่ย ไม่มีใครอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอยู่นี่เอง เอ้า
แหม เขารออยู่ห้องมันกว้าง
โอ้ ไม่รอดแล้วนะ
ไอ้เหี้ยจิตวิทยาฉันเมื่อกี้
โอ้ไม่รอดหรอกนะ โดนหมดสรุป
เฮ้ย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 ข้างหลังข้างหลังไม่ใช่ข้างหลัง โอ้โห
เฮ้ยอ๋อ
นั่น อย่างที่คิดเลย
สูสีสูสี
พี่ออยเบพี่ออยเป็นเบแม็กเหรอไอ้เหี้ย
จะเช็คว่ามีไม่มีไม่มีไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โห เขายิงทะลุมาถึงนี่ได้ไง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ย
เอาเบแม็กกูตายอีกแล้ว
ไปเลย
ทำไมเขารีบไปกันจังเลยวะ
มันจบแล้วปะ ทิ้งตัวประกันแล้วหนีไปซะ
สงครามยังไม่ตกพี่ อย่าพึ่งนะ
หยิบก่อนหยิบก่อนไปหยิบก่อน
ซะหน่อยซะหน่อย เออเดี๋ยวภูมิหันเล่นภูมิสุดยอด
ไปหยิบก่อน
พี่นิวหนีเอาไปกำลังกายครับ
เออ เพิ่งทำงานเสร็จเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โย
ไอแอบรูด
ไม่หรอกมั้ง
โอ้ยอยากดูหนังเรื่องนี้จังเลยอะไอ หุ่นพยนต์อ่ะ
ครับผมก็อยากดูครับ
พยนต์
ภูวินแสดงดีมาก
เนี่ย
อยู่ดีๆก็เป็นผีไต้หวัน
ยอน ยนอะไรตอนนี้
ไม่ได้ยินเลย
เออไม่ดี
ผมอาศัยจังหวะพูดปุ๊บกูเดินปั๊บ
มีคุมสามเกอร์อยู่
สมุกแมน
พี่ปามีเอา game ป่ะพี่
แมน
พี่ปามีเอา game ป่ะพี่
ฮะไม่มีครับ
ถึงเอา game อุลตร้าแมนเหลือไรเดอร์แล้ว
อุ้มยอมเถอะ โทษหนักจะได้กลายเป็นลดราคา
ไม่มีไอ้ที่เพิ่งหักค่าไฟไปเฮีย
ที่ว่าจะลด
ไฟจริงๆไอ้สัตว์เอ้ย
เขารู้หมดแล้วเดินที่อื่นเถอะ เงา
เฮ้ย
แม็ก
ทำไมต้องออกกำลังกายส่งงานด้วยพี่นิว
เพราะว่าพี่ไม่ได้เข้าเชียร์ เพราะ sec พี่เป็น sec เกินออกมา แล้วเขาไม่ให้เข้าเชียร์
เอาคืนเอาคืน
รู้ได้ไงวันนี้โอ้
ไม่ใช่
หลุดเหรอ
หลุดครับ <laughs> หมดหลุดครับหมดค้าครับ
ปีโฟ
สบายใจแล้วกู
เรียบร้อย จึก
โอ้ไอคนอำมหิต
ฆ่าผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้
ได้หลุดไปแล้ว
เรียบร้อย
แล้ว
ลาก่อน
ไอ้ห่าเอ้ยกำลังมาดำน้ำเนาะพี่วอนโถ
โอ้ไปแล้ว
โหทำไมจิตยิงช้ากว่านี้ก็ได้กูจะเกลียดซอส
ยังไม่ซื้อปืนเลย
ใครวะเอาพี่แมว ไอสัตว์ทิ้ง game ด้วยไอ้เหี้ย
โอเคบอสมันไปแล้ว
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ระวังนะ
นะครับขอดูของก่อนนะ
ไปหลบดีๆไหม
ล่อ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  ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย เรา
จะนะ
ต้องมากินคน
ตับแซบ
ไม่
น้องรักอ่ะ
น้องรัก
โอ้ยเหี้ยเอามาที่ก่อน
ออกออก
ต้นไม้ต้นไม้
เหี้ย มันซ้อมสาวไม่ตายวะไอ้ภูมิไอ้ภูมิเดียวไอ้ภูมิไอ้ภูมิโอ้ย
เออเหี้ยสาวไอ้เหี้ย
คนโดนจับ โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยลุง
<laughs>
ปีนต้นไม้แล้วเอาไม่มีต้นไม้
ปีนกาแฟ
ปีนกาแฟ หยิบเลยหยิบเลย
หยิบอะไรเก็บกูดิ
เอา เอา
ไปสบายแล้ว
ชิบหายแล้ววะพี่
เอาสุดท้ายแล้ว
ไปช่วย ก่อนไปช่วยก่อนพี่บอลไปช่วยก่อนไปช่วยก่อน
เอาไอ้เหี้ย
โอ้โห โจรพูดเลยวะเฮีย
จะพูดมีอะไรเปล่า
เขาจะเคลมผลงาน
อ๋อ
ไม่ได้เคลมผลงานไม่บอกว่าเคลมผลงานซะหน่อย ฮีโร่บางครั้งมันต้องเสียสละกันบ้าง
ถ้าคุณเป็นโจรนะฮีโร่อะไรวะ
เอ้าโจก็เป็นฮีโร่ได้ป่ะไอ้ควาย
ตายไปเหี้ย
โจรเป็นฮีโร่
เออโจรก็เป็นฮีโร่อะ
ตาย